สวัสดีครับผม มื้อนี้อิสานคนบ้านด่านกะสิพาพี่น้อง มาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ผมจะมาหาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดคันนะครับ อืมครับเบ็ดคัน สามสิบหลังนะครับ ใส่อยู่นา นาเจ้าของนะครับ พื้นที่นาเจ้าของ มันนี่ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ หาโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวสิมืดก่อน มาครับลุยกันเลย เดี๋ยวหายามเบิ่งจักรอบกันพี่น้องก่อนกลับบ้านเนาะน้ำแรง อู้ ไปครับพี่น้อง เต็มเลย อืม ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกปลาดุก แต้มแรกครับปลาดุกงามๆ ปลดปลาก่อนพี่น้อง แต้มแรก ปลายังนี่ พี่น้อง โอ้ ปลาดุกครับ หนึ่งแต้ม อีกหนึ่งแต้มครับ พอปนแหละ พอได้ปน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ กินเลย ปลาดุก หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ปลาดุกสวยๆ โอเคครับ แต้มต่อไป ฝนก็จะตกแล้ว อ่า โอเค เอาละ อืม ยังก็หมูปวดหลุดอยู่สิ โอ้ มีตัวบ่ล่ะ หลุดเลยพี่น้อง หลุดสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาหา เก็บเบ็ดนะครับเก็บไว้เบ็ด มันปักไว้เมื่อวานนี่แหละครับ มาเก็บเบ็ด มาหายามเบ็ดนั่นแหละ มันสิคือบอมันสิพอได้ปนบอครับ นะครับบรรยากาศ ตอนเช้าครับของทงไฮ่ทงนา อีสานบ้านเฮาครับ สดชื่น ตามท้องตลาดไม่มีขายครับ อยากได้หาซื้อเอาครับ แถวบ้านเฮา บรรยากาศดีครับผม นะครับ ติดตามน้ำกันนะครับ จะได้บ่มื้อนี้ หนึ่งแต้มครับตอนเช้า ปลาดุกสวยๆ อืม ปลาดุกครับพี่น้อง ตัวงาม แต้ม อีกหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับเช้านี้ หนึ่งแต้มสวยๆครับผม อืม หมูเอียดเหลียดจังสิพี่น้อง ยังล่ะ กันครับใส่สิเฮ้ยอุ๊บ ตกน้ำโอ้ เออ ปล่อยไปครับปล่อยไปเฮ็ดแนว ให้มันใหญ่กว่าเขามาใส่เอาไหม <laughs> ได้ป่ะพ่อไปยามกุ้งอ่ะ
ได้
ไหนบ้างลูก
เนี่ย
อ๋อ พี่น้องกุ้ง กุ้งเต้นตัวนี้ เอาไปลาบเนาะ
หืมเป็นหลัก
เป็นลูก อ๋อ โอ้หลายตัวนี้ตัวนี้พี่น้อง เป็นตัวงามๆเลยสั่งๆเลย อืมอันนี้คือหมูเป็ดเล็ดให้พี่น้อง ปลาไหล ปลาไหลครับ งามๆ ปลาไหลครับ ใส่งามๆอีกหนึ่งแต้มครับอ้าว เข้าท่าแล้วพี่น้อง โดนอีกแล้ว ลุกครับ ใส่งามๆครับคุณนา นะเก็บปลาก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง พันลมลมไปครับ โอ้ อีกแล้ว รุดกระไหลครับพี่น้อง ปลากินมันเบ็ดบดีมันนี่ ดวงเบ็ดน้อยพอบ่ผมว่า เบ็ดเก่าปีไก่นี่ เอาอีกแล้วพี่น้อง พนมรุมอีกแล้ว หลุดคือเก่า เบ็ดบดีดู อ่ะ หารุ่นขั้นต่อไปครับ เออ อันนี้ยังคัก อย่างนอนนี่เนาะ โอ้ อุ้ยอุ้ย เอียนเอียนเอียนพี่น้อง อะไรอะไร อะไรเอียนมาหนังมันละ โอ้ งามงาม มันงูด้วยครับเลยเอียนนี่ เอ้ย สุดยอดครับสุดยอด แต้มครับ อีก่อนหลังเสยว่ะ ก็นั่นก็บ่ได้ เย็นบ้ายังเกาะหลัง ก็ยังก็เอาแล้ว หลุดปากมาก่อหลังเสย ยกบ่ได้ สรุปแล้วอาทิตย์ดึงๆนี่ผมว่าปลาไหลทั้งนั้นนะผมว่านะ รุดหลายครับ อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะ ครับ ไป ไปต่อพี่น้อง อ๋ออันนี้ยังคักพี่น้องไอ้ปลาลาบ รูปอาบลาบอยู่ มันเบ็ดผมมาเพียเพีย เพีย คุณนะ กระโดดกระเดียเถอะ เอียนคือเก่าเหรอ โอ้ มาอยู่ ลงปลาแหลกไอเล่อยู่ เปลี่ยนเบ็ดใหม่เลยเหรอวะนี่ เบ็ดเก่าให้พี่น้อง มาอยู่ ดู เอากินเบ็ดงอ ลวงเบ็ดงอเลยพี่น้อง อืมปลาไหล เดี๋ยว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 มาแก้มือครับ เบ็ดงอลงโคกอยู่ ผลงานเช้านี่ครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ หากินตามฤดูกาลครับ ทั้งหาทั้งปล่อย รุดกระหลาย ผมว่า ปลาไหลเอียนนี่แหละคักๆแท้ๆเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเบ็ดใหม่อยู่ เช้านี้ ซ้ำนี่ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับอีสานคนบ้านด่านครับช่องน้อยๆยังดอกไม่ค่อยได้เฮ็ดหรอกครับไม่ค่อยมีเวลา มีงานประจำอยู่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม